กรุบกรับอะไรขึ้นขึ้นโอ้โหวันนี้มาทางในเลยเว้ย
ครับผมนั่งทางในมาครับ
นั่งทางในมาเลยเหรอ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณมาทางนี้บ่อยๆนะจะได้บดถนนให้ด้วยนี่ เพราะว่าเห็นคนขึ้นแล้วก็โอเคเลย น้ำหนักน้ำห <laughs> นักได้
สวัสดีครับชื่อนายโพธิ
ครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายคุณนี่ไง
ถ่ายกันสองคนอ่ะ
แต่ลูกลูกค้าแห่มาแล้วนี่ผมจะตื่นเต้นนี่
พี่บ่าวไม่ได้มาครับ
นี่มา
มีโอกาสมีโอกาสก็มาดูถนนให้หน่อยนะข้างหน้าเนี่ยเวลาขี่ไปมันงึ้งงักงึ้งงักดูให้
มันเป็นยังไง
ไปได้หรือเปล่านี่
ได้ได้ได้
งึ้งงัก
ไปได้แต่มันงึบงับ
พิจารณาไง
เหรอ
เออได้พี่บ่าวพิจารณาถนนน่ะ
อ๋อ นี่นี่สิไอ้ทอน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 
เรียบร้อยไหมวันนี้
นี่ เอฟ ซี เราก็มาอุดหนุนนะทุกครั้งนะ
เหมือนเดิมเหมือนเก่า
เราก็มาอุดหนุนร้านเก่าก่อนที่จะไปอุดหนุนร้านใหม่
ใช่
ในอนาคต
ซื้อไว้เผื่อจะได้เป็นความ
ทรงจำ
ทรงจำ
เดี๋ยวผมจะเอาเงินมาก่อนนะ
เอ้ยพี่นายมีเงินด้วย โอ้แอบเมียไว้เยอะ โอ้เมียไม่มาหลายวันแอบเงินเอาเงินที่แอบออกมาใช้ละ
โอ้รู้เยอะเอาตรง
ไม่เคยซ่อนเลย
ไม่เลี้ยงนะซึ้งใจนะใจนะ
เขาเสนอแล้วเราต้องรับ
ไม่ใช่
จัดไปบัญชีพี่บ่าว
พี่บ่าวเลี้ยงเหรอ
เจ้าภาพจงเจริญ
พี่เบา
พี่
เบา
มีเราจะให้
อยู่ๆหยิบให้เลย
นะ
จะให้ไอ้เพื่อไอ้
ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
เอายินดีด้วยก็รู้แล้วนะไม่ต้องพูดเยอะยินดีด้วยโอเคแล้ว โอเคแล้วยินดีด้วย ผมดีใจกับหลานผมไง
ฮะทำไมผมจะสมหวังกับแม่ค้าเหรอ
สุดยอด ดีทุกอย่างนี่แหละ
ไม่ผม
กี่บาทแล้วนี่
ผมจะฝาก
ฝากว่า
ของ
อ๋อ
ใช่
นนนฝากป้านนฝากป้านนบอกว่าชื่ออะไร
เฮ้ยของเต็มตู้เย็นเลย
อ้าวคุณทำไปเล่นไป
ถ้ามีของมาส่งชื่อนีออนหรือชื่อผมก็ฝากรับเลยนะครับ
ชื่อชื่อแล้วเราลงชื่ออะไรไว้ล่ะ
ผมลงไว้ชื่อเอิร์ธกับชื่อนีออนอ่ะ
โอเค
สิบสามอ่ะถอดไปเลย
ครับนี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะอุดหนุน คาราบาวแดง
พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เก็บไว้
อ่ะเดี๋ยวเราต้อง ดูบรรยากาศของ อ่าลูกค้าคึกคักมากเลยทุกท่านลูกค้าเจ้าใหญ่ของเอกกี้ซียู มากันเต็มเลยฮะตอนนี้
อัดอัดกล้องก่อน
ฮะ
ไปจริงด้วย
อ่ะต่อเนื่องทุกท่านกองเด้ง
ยี่สิบยี่สิบห้า
ต้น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 
โอ้เมียไม่อยู่กินเยอะจัง
สามสิบ
ปอนเบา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 อย่าถ่ายคลิปสิรู้หมดเลย
ส่วนที่เมียไม่รู้นะเนี่ย
โอ้
เขาก็ถ่ายอยู่นะ ตั้งอยู่
ตายแล้ว
สามสิบบาทหรือเปล่าใช่ไหม
เมียมาได้กินสิบบาท เมียไม่มาฟาดสี่สิบ
จะเดินอาหาร
โอ้ยปอนกระไรพูดไปเรื่อยเราก็กินอย่างนี้ทุกครั้งเลยแต่เราไม่เห็นเอง
เห็นแต่สิบบาททุกครั้ง
คือความหมายถ้าเมียไม่มาอะไรก็แซ่บไปหมด
อ๋อ
เห็นอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็
อ๋อ นึกว่าแบบว่าโดนควบคุมเงิน ไม่ใช่เนาะ มันทั้งอย่างสองอย่างเนาะ ดีแล้วแหละ ดีแล้วแหละ แล้วเป็นไงแดงกึม
ดีไม่ดีนะไม่ดี
เป็นเป็นหวัดเป็นหวัด
เป็นหวัดบ่
เป็นหวัดเป็นไอน้ำมูกย้อย
มันลามเลยเนาะ มันลามเลยเนาะ เหมือนร่างกายอ่อนแอแล้วก็ไปเลยอ่ะ เอ๊ะเป็นไข้กันเกือบทุกคนเลยนะทำ
ต้น
อากาศเปลี่ยน
อืม
ถ้าเอาบิ๊กตอนนี้เราใส่
ความดีใจกับร้าน
เอาเลย
ครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกเจ้าผูกเปเลยได้ไหม
หืม
นี่นี่
นี่ไงปี
เปเอาเปย้ายมาเลย
นี่ไงปีอะ
ตั้งมาหินอ่อน
มามาหินอนบอก
ปอนยี่สิบสองบาทนะ
มาหินอนน่าจะยากอยู่นะ
เอาเนี่ย
เอาเปมาก่อนดีกว่าตัวที่มันไม่มีอยู่นะ
จะนอนเลยใช่ไหม
ต้น
นอนเลย ผมบอกตรงๆร้านเนี่ยนะสมควรที่จะมีเปร
มีเปร
ไม่ต้องลงทุนซื้ออะไรเยอะ คุณซื้อผ้าแยงมา เหมือนบ้านผมนะเอาผ้าแยง มัดให้สุดทีมงานมาถึงก็ไม่ต้องแย่งกัน
มีสัก เนาะ นอนใครนอนมันเลยเนาะ
ใช่นี่
มันก็ดีนะ
ไม้เยอะนี่
ได้สักห้าหกอันนี้น่าจะดีเนาะ
ผ้าแยงอ่ะมัน
เนาะ
มันเม็ดละไม่กี่บาทเองผ้าแยงเม็ดเม็ดละเท่าไหร่ตอนนี้ยี่สิบปะ
ห้าบาท
ไม่ต้องนับหนูนะหนูจองตัวนี้
อ๋อ ไอ้บอกไม่ต้องนับเพราะมีตัวนั้น
นี่ เอฟ ซี ผมอยากให้พี่เอกนะซื้อผ้าแยงเพราะมันเม็ดถูกๆเลยเนาะ
อือฮึ
ซื้อแล้วคุณก็มัดเลย
อือหือ
พอมัดปุ๊บมันโดนฝนมันก็ไม่เปียกไง
อ่า
โดนฝนแล้วแค่สะบัด
สะบัดสะบัดเลย
อ่า
แต่หน้าหนาวแล้วมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วได้เลย
ได้เลย
ได้ยินเสียงถุงขนมแล้ว
จะทำเปลให้ทุกคนนอน
ไอ้โท
ผมจะขายของนะ ผมไม่ได้ให้มานอนเล่นนะ
ไอ้โทนไอ้โทนโทนโทน
หยอกหยอกหยอก
ไม่ได้ให้กินหรอกโทนเอ้ย
ต่อใครต่อไปใครจะนอนเปลผมต้องบอกว่าซื้อของก่อนห้าบาทค่อยนอน ใครมาแล้วนอนเลยนี่ผมไม่ให้นอนแล้วโอ้ไอซื้อแล้วนะนอนได้
ใช้เวลาหลายวันอยู่
แม่แม่ค้าไม่ทอนเงินให้ลุงเหรอ เอ้ยลุงบ่าวแกจำได้นะถ้าของแกน่ะ
เหรอ
เออ
วงเล็บด้วยแต่ของเก
เอออย่าเยาะแยะนะ เออ
ไปเดินทางกันดีกว่า
ไปไป ไปกันเลยทุกคน
พี่เอก
จ๋า
เมียไม่มาพาไปดูเขื่อนดูปลา
โอ้โหยังไม่จบปอนยังไม่จบ
นับ
<laughs> พอได้แล้วมันจะมีคนอยู่ยาก <laughs>
ปอนน้องปอน
เออ
อะไรอ่ะ
มาข้อ
ขอ
กินปะ
ขอบคุณค่ะกินหมดแล้วนู่นน่ะ
โอ้นี่แหละนี่นี่นี่ก็นี่ต้นนี่
จะไปกระทืบอีกที จะไปกระทืบอีกที
กระทืบมือเศร้านี่ภาคกระทืบอ่ะ
เมนูแสบรูทวาร
มาข้อไปไป ไปแล้วนะเธอจ๋า
พร้อมนะสายชาร์จทุกอย่าง
บาย I love you
ไอ love you ใคร
I love you
ใคร ใคร ใคร
ไปแล้ว คลิปนี้ก็จะเดินทางไปทำงานแล้วจะยุ่งยิ่งไร
พูดดิ
ใช่
อุ้ย เดี๋ยวก็
ผมกินขนมเสร็จนะ
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเชียว
<laughs> ข่าวมองหน้าเฮ้ยไป เยอะ หลบให้รุ่นใหญ่หน่อย อึ๊บ โอเคฮะทุกท่านจะเดินทางไปแล้วคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจจ้า สวัสดีครับพี่เอิร์ธบ๊ายบาย เมียเมีย บ๊ายบายอุ้ยเมียใครเนาะเมียใครเนาะน่ารักจังเลยน้องหมา คลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวลงเมียหรือน้องหมา <laughs>
<laughs> น้องหมา